อืม ถ้าทำกับข้าวก็เหนื่อยมากแล้วมันกลายเป็นขี้เกียจนะทำกับข้าวนี่ก็ <chuckles> พี่ต้นอาจจะทำกับข้าว อะไรนะทำขยันนะต้องเรียกว่าขยันนะคะขยันทำกับ <chuckles> ขอบคุณค่ะพี่กัลยาขอบคุณมากมากค่ะพี่ เนี่ยต้องไป ต้องไปดูไปตั้งแคมป์แบบพี่กะเหรี่ยงนะคะไปเที่ยวตามตามในดอยแบบเนี้ยน่าจะสนุกไปอีกแบบนึง แต่อาจจะหลงป่าได้เนาะเห็นน้องที่อะไรนะที่เขาอยู่ ไม่แน่ใจว่าอยู่ที่ไหนแม่ฮ่องสอนหรือเปล่าคะหรือว่าเขาอยู่ที่เอ่อจะไม่ได้ดูดีๆนะเขาน่ะน้อง สองคนพี่น้องนะคะแล้วก็จะมีนะนะแต่เขาจะดังมากในบ้านนะคะแล้วเขาไปหาควายอะไรแบบเนี้ยเขาเอาเอาควายไปไปเลี้ยงหรือว่าไป ให้ทิ้งเนาะต้องบอกว่าเอาไปปล่อยไว้ในป่าแล้วก็มันหนึ่งที่เราต้องต้องไปตามตามเขามาคืนแบบเนี้ยต้องไปหาดู แต่มันไม่หายนะจำก็แปลกมากนะเมื่อก่อนจำก็เคยได้ยินคนสมัยก่อนเนาะเขาก็ว่าเออ เขาเอาไปเลี้ยงอีกดอยหนึ่งแบบเนี้ยไกลบ้านมากเลยนะแล้วมันไม่หายนะอ๋อ แล้วมันก็หากินเองเนาะแต่มันก็ไม่หายนะงงมากทำไมไม่หายหรือว่าไม่มีใครเอาหรือว่าเขาไม่รู้นะว่าเราไปปล่อยไว้ที่ไหนแบบเนี้ยค่ะแล้วมันก็ไม่ไปไหนนะ <chuckles> งงมาก อ้าวไปไหนก็ได้ตัวแล้ว <chuckles> ง่วงเหงาหาวนอนโอ้โห ตอนแรกก็ว่าจะไปบ้านดำนะเมื่อคืนก็หลับไปก่อนนะคะ <chuckles> จำก็ง่วงมากอะเมื่อคืนอะหลับไปก่อนมันเหนื่อยมากนะคะช่วงนี้ไม่รู้ทำไมอะโอ้อายุมากขึ้นแล้วก็เนี่ย <chuckles> โอ้ยไม่ไหวนะคะอายุน่าจะไม่ถึง เอ่อ <coughs> หกสิบนะ <chuckles> จามก็เหนื่อยมากอะเออ น่าจะไม่ทันได้กินเงินเดือนเงินเดือน หกร้อยนะหกร้อยถ้าอายุเจ็ดสิบก็ได้เจ็ดร้อยใช่ไหมคะถ้าอายุแปดสิบก็ได้แปดร้อยอายุเก้าสิบก็ได้เก้าร้อย อายุหนึ่งร้อยก็ได้หนึ่งพันอ่ะโอ้โห มันจะ <chuckles> ไปนอนก่อนนะ <chuckles> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไปไหนก็ได้เออไปนอนไปนอนขอบคุณค่ะนอนหลับฝันดีนะคะ <coughs> มาให้กำลังใจก็ดีใจมากๆแล้วนะคะ เนี่ยเขาไม่อยากอยู่บ้านแดงนะเขาจะไปบ้านดำเพราะว่าเราเยอะมากบ้านดำ <chuckles> ขอบคุณมากๆนะคะยายอิงอ้อนนะคะเลิฟที่สิบเอ็ดนะคะขอบคุณมากๆค่ะยายขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะคะยายยายอิงออนขอบคุณหัวใจกอดๆนะคะเลิฟที่สิบเอ็ดนะคะขอบคุณเจ็ดดวงตานะคะแล้วก็สิบเอ็ดดวงใจด้วยนะคะในค่ำวันนี้นะคะ ยายก็เพิ่งลงนะคะสวัสดีไปไหนก็ได้โตแล แล้วนะคะ จากยายอิงอ้อนนะคะ ค่ะ อ่า ไปไหนก็ได้โตแล้วไปนอนแล้วนะคะ เขาก็อาจจะยังไม่โตนะคะ ในช่วงนี้ก็ต้อง นอนหลับพักผ่อน แต่บางทีเขาก็นอนดึกนะ เขาไปเจอบ้าน บ้านดำแบบเนี้ย <chuckles> ขอบคุณค่ะ ยายอิงออนดอกกุหลาบนะคะ ยายอิงออนสวัสดีค่ะนะคะ จากแม่น้องสก๊อตนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ยาย ยายอิงออนนะคะ แล้วก็แม่น้องสก๊อตนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ <chuckles> วันนี้พี่ต้นไม่พูดเรื่องการเมืองนะ งงมาก <chuckles> เดี๋ยวพี่ต้นจะไล่ไปอยู่เขมรนะคะ อาจจะเปิดมือถือไว้แล้วก็แอบนอนหลับแล้วหรือเปล่านะคะ ทำก่อสร้างก็เหนื่อยนะคะ เหมือนจะเหนื่อยมากเนาะ งานอะไรมันก็เหนื่อยเหมือนกันหมดอะ ขับรถก็เหนื่อย ขับรถเหมือนจามก็เหนื่อยมากเลยนะคะ จามก็เหนื่อยสุดๆอะ ตั้งแต่ เอ่อ ตอนเช้าก็รีบไปขับรถ ตอนเย็นก็รีบ รีบมากแล้วมัน โอ้ วันละ วันละสี่รอบนี่ก็คือเหนื่อยมาก ตอน ถ้าตอนเช้ากับตอนเย็นก็กลายเป็นแปดรอบนะคะ ก็เหนื่อยคูณสองเข้าไปอีก <sighs> อ้าว <chuckles> กำลังจะเม้าท์มอย <chuckles> ขอบคุณค่ะ ไปไหนก็ได้ตัวแล้ว นอนหลับเช้าๆนะคะ นอนหลับพักผ่อนด้วยขอบตาดำนะคะ ที่สวนสัตว์เขาก็อาจจะไม่รับแล้วนะ เพราะว่า <chuckles> เขามีอันนั้นละ มี มีแพนด้าละ เขาจะไม่เอาเราแล้วนะคะ อ่า ดีครับ ยายอิงอ้อนนะคะ จากไปไหนก็ได้โตแล้วนะคะ จดชื่อไว้ก็แล้วกันนะคะ เผื่อได้ไปเที่ยวบ้าน เอ่อ แต่ว่าไม่ได้เป็นสร้างบ้านใช่ไหมคะ ก็คือสายดันเนาะ ขอบคุณค่ะ โบกมือบายบายแล้วนะคะ เนี่ยเจ้าบ้านก็ใกล้จะหลับทิ้งลูกบ้านแล้วนะ <chuckles> ขอบคุณมากๆค่ะ ไปไหนก็ได้โตแล้วนะคะ จดไว้แบบนั้นแหละนะคะ เอ่อ อาจจะไม่ได้ไปเที่ยวหานะ เพราะว่าเราไปเจอกันบ้านดำอะ บางทีก็ <chuckles> ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนมาก เอ่อ สิบนาทีสุดท้ายนะคะ จามก็มาไม่นานอะ